เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านราคาถูกๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินครับเผื่อท่านใดมองหาบ้านราคาถูกๆไว้อยู่อาศัยก็ลองดูลองพิจารณากันได้นะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาดสองไร่เลยนะครับ เนื้อที่สองไร่ในราคาเพียง เจ็ดแสน บาทเท่านั้นนะครับ ภายในมีบ่อน้ำบาดาลให้ด้วย มีน้ำใช้กันทั้งปีแน่นอนครับ มีน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับ ขายยกแปลงนะครับเพียงแค่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างครับ นี่ครับ บรรยากาศก็เป็นสไตล์บ้านทุ่งครับ ก็อยู่บ้านทุ่งอยู่ทุ่งนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ไกลเมืองไม่ไกลแหล่งความเจริญนะครับ ติดถนนการเดินทางสะดวกครับ มีเพื่อนบ้านครับอยู่ได้แน่นอน มีต้นไม้ร่มรื่นครับ บรรยากาศรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆทุกวันนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ได้เลือกกันทุกวันครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้าไปได้ครับ หรือจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เช่นกันนะครับ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองคุ้มๆ อยู่อำเภอหนองหญ้าไซครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงนี้ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ตัวบ้านก็ไปรีโนเวทเอาสักนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำความสะอาดทาสีก็อยู่ได้แล้วนะครับ หรือถ้าจะให้สวยวิ้งก็ปูกระเบื้องต่อเติมมานิดหน่อยก็พร้อมอยู่ครับ ก็ไม่มีอะไรอะไรมากครับตัวบ้าน เจ็ดแสน บาทเท่านั้นครับ ถ้าชอบก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ